สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ แม่แตงโมซัดกลับกระติกพูดโกหก แฉแชทหลุดเบื้องลึกเล่าความจริงบนเรือ แม่แตงโมซัดกลับกระติกพูดโกหก แฉแชทหลุดเบื้องลึกเล่าความจริงบนเรือเผยวันเกิดเหตุบอกแตงโมไปกินข้าวแต่หลังจากไปกินข้าวเป็นอีกเรื่องหนึ่งทำให้แตงโมไม่พอใจ เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 65 ที่สภ.เมืองนนทบุรีนางพนิดาศิระยุทธโยธินอายุ 67 ปีมารดาของแตงโมนิดาเดินทางมาโรงพักเพื่อนำหลักฐานใหม่มาให้ตำรวจ นางพนิดากล่าวว่าตนมีเอกสารมาให้ตำรวจและนัดกระทรวงยุติธรรมมาที่สภ.เมืองนนทบุรี ยืนยันยังไม่ได้คุยกับกติกเลย และที่บอกว่าไม่สนิทกับแม่อยากถามว่าไม่สนิทได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เอาลูกตนไปหากินเวลาที่มีงานก็ไปด้วยกันตนยังแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาเลย ส่วนเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ได้เจอกติกด้วยซ้ำไปเขาพูดโกหกทั้งหมดตนยังไม่เห็นเลยว่ากติกอยู่ตรงไหนประชุมเรื่องงานแตงโมเข้าไปดูศพ ก็ไม่เห็นกติกเข้าไป และที่กติกให้สัมภาษณ์ว่าตนดำน้ำไม่ได้เลยไม่ได้โทรหาอยากถามว่าใช่เหตุผลหรือพอมีข่าวว่าตนพูดแรงตนไม่ได้พูดคำหยาบพูดจากความรู้สึกจริงๆตนเสียลูกไป อยากรู้ว่าทำไมตอนเกิดเหตุกติกไม่ติดต่อมา นางพนิดากล่าวว่าทางคดีมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นที่ตนพูดไม่ได้เขาทำร้ายน้องโมจริงๆทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกายในเรือ ไม่มีความจริงใจกับลูกเราตนไม่เชื่อว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือเพราะแตงโมใส่ชุดแคบมันรัดมันปัสสาวะไม่ได้หรอก คนเราถ้าอยากจะพ้นผิดควรพูดความจริงให้หนักเป็นเบาแต่นี่ยังโกหกอยู่เลยโกหกนักข่าวทั้งประเทศเรื่องกติกให้ตำรวจว่ากันไปเพราะตำรวจก็สงสัยอยู่ มีเรื่องที่ลึกกว่านั้นที่แม่ยังพูดไม่ได้ คนเราถ้าอยากพ้นผิดต้องพูดความจริงตอนนี้ยังโกหกอยู่ ตอนนี้แม่รู้ความจริงในใจกติกแล้วไม่เช่นนั้นกติกจะหนีหน้าทำไม คนที่ส่งมาให้แม่ไม่ได้อยู่บนเรือแต่เป็นเรื่องในเรือที่เกิดขึ้น โดยได้แชทนี้มาจากคนในเรือเป็นแชทหลุด หรือคนที่ไม่โดนจับอาจไประบายให้คนอื่นฟังก่อนข้อมูลหลุดออกมาโดยเชื่อว่าคนในเรือเกี่ยวข้องทั้งหมด นางพนิดากล่าวว่าตนได้รับข้อมูลจากบุคคลหนึ่งที่เชื่อถือได้เป็นเพื่อนสนิทที่เรียนหนังสือมาด้วยกันเขาส่งเอกสารมาให้เป็นแชทข้อความที่เชื่อถือได้ก็จะนำเอกสารนี้มาให้ตำรวจดู วันเกิดเหตุเขาบอกว่าแตงโมไปกินข้าวกัน แต่หลังจากกินข้าวแล้วเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้แตงโมไม่พอใจไปนั่งท้ายเรือ แล้วมีปัญหาขัดแย้งกันในเรือ ไม่ยินยอมประมาณนี้ ถ้ารู้แบบนี้แตงโมไม่มาแน่นอน ลูกสาวของกระติกไม่ใช่ลูกบุญธรรมของแตงโม แต่เพียงที่ผ่านมาครอบครัวรักและเอ็นดูเด็กคนนี้มาก ช่วยเหลือและส่งเสียเข้าโรงเรียนดี เรื่องนี้คนที่จะพูดโกหกคือกระติก และรอให้ความจริงออกมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ